ถ้าต้องการให้ลูกได้โรงเรียนที่ดีๆ หรือเป็นกลุ่ม top school ของประเทศอังกฤษเนี่ย ควรพาเด็กมาเตรียมตัวที่ krutoo ตั้งแต่กี่ขวบนะครับ ก่อนอื่น krutoo ขอชี้ให้เห็นก่อนว่าปกติ British Curriculum นะครับ เขาคาดหวังว่าให้เด็กทุกคนต้องได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองเก่งรักชอบถนัดแล้วก็มีความสุขนะครับ เป้าหมาย Education ของบ้านเขาคือพัฒนา skill ทุกๆด้านให้กับเด็กที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าเด็กที่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง Born To Be และเป็น passion สูงสุดเท่านั้น จึงจะพัฒนา skill ขึ้นไปสู่เลเวลสูงสุดของเขาได้นะครับ คราวนี้ปกติในการรับเข้าโรงเรียนดีๆของประเทศอังกฤษนะครับ มันมีการไปเข้าช่วงเยีย7นะครับ อันนี้ 11 ขวบเต็ม หรือไปเข้าช่วงเยีย9คือ 13 ขวบเต็ม หรือไปเข้าช่วงเยีย12นะครับ อันนี้เป็น sixth form แล้วครับ หรือสุดท้ายคือไปเข้าช่วงมหาลัยเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ว่าเด็กต้องการไปเข้า top school ระดับไหนก็ตาม คือ Year 7 Year 9 Year 12 หรือ Top University ก็ตาม เด็กทุกคนเนี่ยควรได้รับการเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างน้อย 3-4 ปีนะครับ คราวนี้เราย้อนมาที่ตัวคำถามว่าเด็กที่ต้องการเข้า Top School ในประเทศอังกฤษควรมาเตรียมตัวที่ krutoo ตั้งแต่กี่ขวบนะครับ ปกติเด็กในเยีย9เนี่ยเขาจะรับเข้าที่ 13 ขวบเต็มนะครับ แต่คู่ขนานกันกับการไปเข้าเยีย9ก็คือเด็กบางคนไปเข้าเยีย7นะครับ ก็คือช่วง 11 ขวบเต็มนะครับ เรามาดูขั้นตอนของการเข้าเยีย9ก่อน เยีย9ตัวท็อปเนี่ยครับ ปกติเด็กในเยีย5ช่วงปลายปลายเยียคือ 10 ขวบ 6 เดือนขึ้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มขั้นตอนการสมัครแล้วครับ ปีเยีย6เทอม1เนี่ยเขาจะสอบเขาเรียกว่า Pre ISEP นะครับ <coughs> Pre ISEP นี่สอบ Mathematics สอบ English แล้วก็สอบ Non-Verbal นะครับ อันนี้คือวัด IQ ด้านอื่นๆของเด็กนะครับ <coughs> เยีย6เทอม2เนี่ยเด็กจะต้องไปสัมภาษณ์ที่โรงเรียนละนะครับ การสัมภาษณ์เด็กเนี่ยเน้นที่ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ดูเรื่องของ mindset ของเด็กๆนะครับ หลังจากสัมภาษณ์ผ่านเนี่ยเด็กก็จะได้ conditional offer ละ เป็นการ offer แบบมีเงื่อนไข โดยเงื่อนไขก็จะระบุว่าใน year 7 เทอม1 เด็กจะต้องไปสอบ ISEP ตัวจริงนะครับ แล้วเด็กจะต้องได้กี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละ part พอ year 7 เทอม1 เด็กไปสอบ ISEP ตัวจริงนะครับ ถ้าได้คะแนน meet offer เด็กก็จะได้ offer ตัวจริงก็คือได้รับการ offer ที่นั่งเพื่อจะได้เข้าไปเรียนในกลุ่ม top school พวกนี้นะครับ In case ที่เด็กต้องการ scholar คือต้องการชิงทุนด้วยนะครับ Year 8 เทอม 1 ก็จะเป็นการสอบ scholar ซึ่งการสอบ scholar เนี่ยเป็น Academic Exam ทั้งหมดนะครับ เป็นการสอบวิชาการทั้งหมดเลยนะครับ ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการขึ้น top form ของโรงเรียนเขาอีกทีหนึ่ง ปกติโดยพ่อแม่ทั่วไปที่หวัง top school แล้วเตรียมตัวลูกตั้งแต่เนิ่นๆ เตรียมตัวลูกแบบ ให้เวลาในการเตรียมตัวเด็กอย่างเต็มที่นะครับ เขาจะสมัครคู่ขนานกันไปด้วย ก็คือเขาจะสมัครเข้า Prep School ในช่วง Year 5 Year 6 หรือ Year 7 ของประเทศอังกฤษเนี่ยครับ ซึ่ง Prep School พวกนี้ครับ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า Feeder เป็นโรงเรียนที่มี Contract หรือมีลิงก์กับ Top School ใน Year 9 Feeder ก็จะทำหน้าที่เตรียมเด็กทุกๆด้านเนี่ยเพื่อจะให้เข้า Year 9 ตัว Top School ให้ได้ แล้วโรงเรียน Top School เองเขาก็มีพื้นที่ ที่จะรับเด็กเข้าจากกลุ่มของ feeder ของเขาโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำงานคู่ขนานกันระหว่างสมัครเข้า Year 9 ตัว top โดยตรง แล้วก็สมัครเข้า feeder เพื่อจะเตรียมตัวเข้า Top School ก็คือ spare เอาไว้นะครับ บทสรุปคือ เด็ก 8-9 ขวบนะครับ ที่ต้องการเข้า Top School ในช่วง 13 ขวบเนี่ย เขามาเตรียมตัวมาวางแผนกับทางทีมงานกับทางเจ้าหน้าที่ของ Krutoo แล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการสมัครเข้า Top School ที่ดีที่สุดของประเทศอังกฤษ เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ ใครเตรียมก่อน ใครได้เปรียบนะครับ สวัสดีครับ